ครับพี่น้องผมก็ขอเจริญพรเจริญธรรมนะครับพี่น้องครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เข้ามารับชมช่องเกษตรสตอรี่นะครับพี่น้องครับผมช่องน้อยๆช่องนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เข้ามารับชมนะครับพี่น้องครับผมบ่ว่าจะเป็นต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะครับพี่น้องครับจากฝั่งลาวเฮาก็ดีฝั่งไทยเฮาก็ดีเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับพี่น้องครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับพี่น้องผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องผมก็ เจ้าภาพหลักนะครับคุณยายสมพรผลาปีนะครับพี่น้องครับผมคุณวาสนาผลาปีนะครับคุณสถาไพรชัยหเนตรคุณเกรียงไกรชัยหเนตรนะครับพี่น้องครับเจ้าภาพหลัก คุณยายทองพานพิลมนะครับพี่น้องครับผมคุณกองมีพานพิลมพี่น้องนะครับพี่น้องครับญาติพี่น้องเพิ่นก็ได้ เฮ็ดสังฆทานนะครับพี่น้องเฮ็ดสังฆทานอุทิศบุญกุศลไปหา คุณพ่อประเสริฐผลาปีนะครับพี่น้องครับญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับพี่น้องครับผม เอาครับขอให้บุญกุศลส่วนนี้ไปตกไปถึงให้ ไปฮอดไปถึงคุณตาประเสริฐผลาปีนะครับแล้วก็ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับพี่น้องครับผม ถ้าท่านตกทุกข์นะครับก็ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านมีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปนะครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องผมผู้ที่มาร่วมทำบุญในครั้งนี้บ่ว่าจะเป็นคุณแม่สม พรผลาปีคุณแม่ทองพานพิลมนะครับพี่น้องครับแล้วก็คุณวัฒนาผลาปีญาติมิตรพี่น้องหลายๆคนนะครับพี่น้องครับที่บ่ได้เอ่ยนามมาก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับพี่น้องครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการอย่าเจ็บอย่าจนรับโชคก้อนใหญ่ทุกทุกท่านตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับพี่น้องผมท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับพี่น้องครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะพี่น้องครับผมขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกทุกท่านอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ เจริญพรเจอกันคลิปหน้าครับ